รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
คนตาบอดเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสติดเชื้อ แล้วก็อาชีพของคนตาบอดเนี่ยก็ทำยากขึ้น มันก็จะอาจจะกระทบถึงสภาพจิตใจของคนตาบอดเราอะนะครับ ที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก แล้วก็บางครั้งเรารู้สึกว่าการที่จะหาทางออกนะครับ ไปจากความยากลำบากเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรายังมองไม่เห็นในอนาคตอันใกล้ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนตาบอดทั่วประเทศนะครับ อะไรที่เราสามารถที่จะส่งตรงต่อให้กับพี่น้องประชาชนคนตาบอดทั่วประเทศได้เนี่ยเราก็ยินดีที่จะทำอย่างเต็มที่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ควรจะเอามาคุยกันนะครับเพราะว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับคนที่ตาบอดนะครับก็ได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยเดินทางมาที่ศูนย์ช่วยเหลือคนตาบอดในประเทศไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นายกสมาคมนะฮะคุณเอกมลแพทยานันท์นะครับนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ท่านก็จะมาพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคนตาบอด
สวัสดีครับ
คือตอนนี้ผมเชื่อว่าทั่วประเทศไทยเนี่ยทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบหมดแต่ทีนี้ในเรื่องของคนตาบอดเองไม่ว่าจะในด้านการทำงานการใช้ชีวิตนะครับรายได้ที่หดหายไปเนี่ยครับทีนี้มันส่งผลกระทบยังไงบ้างฮะในสถานการณ์โควิดแบบนี้ครับ
ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าผลกระทบ ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับโควิด สิบเก้า ที่มีต่อคนตาบอดเรานะครับ ทั้งผลกระทบในแง่ของความเสี่ยงของการเป็นผู้ติดเชื้อนะครับ ผลกระทบในทางเศรษฐกิจนะครับ อย่างเช่นการทำงาน การหารายได้ต่างๆ แล้วก็ผลกระทบที่เกิดจากการที่เราอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับ ในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ต่างๆนะครับสำหรับคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าสำหรับผู้ติดเชื้อนะครับ อย่างเรื่องแรกเลยเนี่ยคนตาบอดเราต้องยอมรับเลยว่าคนตาบอดเนี่ยค่อนข้างที่จะตกเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่าวิถีชีวิตของพวกเราเนี่ยต้องใช้การสัมผัสนะครับค่อนข้างสูงมากนะครับอย่างเช่นสมมติผมเดินไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยที่นอกสถานที่ที่เราคุ้นเคยบางครั้งเราก็จำเป็นต้องมีคนมาช่วยช่วยเราอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องใช้การจับข้อศอกของคนที่มาเดินนำทางเราเป็นต้นนะครับหรือว่าเวลาที่เราเดินไปไหนมาไหนบางครั้งเราก็ต้องใช้การสัมผัสกับวัตถุต่างๆอย่างเช่นตอนขึ้นลงบันไดเราก็ต้องจับราวบันไดนะครับซึ่งมันก็ทำให้เรามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อนอกจากนั้นเนี่ยคนตาบอดที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับซึ่งมีจำนวนมากเลยหลายหมื่นคนนะครับที่เขาแบบทั้งค้าสลากบ้างเป็นนักร้องนักดนตรีบ้างนะครับหรือว่าประกอบอาชีพนวดเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเพราะว่าการออกไปทำงานก็เป็นก็มีความเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อแต่ถ้าไม่ออกไปทำงานเนี่ยก็ไม่ได้อีกเพราะว่าถ้าไม่ออกไปก็ไม่มีรายได้ใช่ไหม
อืม ครับ
แต่รายจ่ายค่าอาหารค่าสาธารณูปโภคเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูลูกครอบครัวอะไรต่างๆมันก็ยังมีอยู่นะครับออกไปทำงานก็ก็ยากขึ้นหาเงินยากขึ้นและยังมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้ออีกนะครับ
ฮะ
นอกจากนั้นเนี่ยสำหรับคนตาบอดที่เรียกว่ามีโอกาสนะครับคือมีโอกาสที่จะติดเชื้อหรือว่าติดเชื้อไปแล้วเนี่ยบางครั้งบางทีการที่จะไปหาโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามเพื่อที่จะเข้ารับการรักษาหรือเข้ารับการกักตัวอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันเพราะว่าทางโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลสนามเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะดูแลหรือให้การช่วยเหลือคนตาบอดหรือคนพิการประเภทอื่นๆด้วยจริงๆแล้วนะครับที่จะเข้าไปใช้บริการทางการแพทย์ตรงนั้นเนี่ยยังไงเขาก็อาจจะไม่รู้แนวทางไม่รู้วิธีการนะครับก็ก็เลยเป็นอุปสรรคทำให้อย่างกรณีของคนตาบอดที่ติดเชื้อบางคนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน
อืม ครับ ฮะ
นะครับแต่โชคดีที่เขาไม่ได้มีอาการแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยมาสอบถามทุกๆวันนะครับ
แล้วในแง่ของเรื่องการทำงานจริงๆเนี่ยตอนนี้พื้นฐานของคนตาบอดงานที่ทำหลักๆส่วนใหญ่ก็คือค้าสลากเอ่อบริการนวด
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือเป็นเอ่องานที่ต้องสัมผัสผู้คนอื่นบุคคลอื่นรวมไปถึงงานที่จะต้องออกไปข้างนอกทีเนี้ยฮะเรามีแนวทางในการช่วยเหลือแล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ ครับก็คนตาบอดเนี่ยมีค้าสลากมีนวดแล้วก็มีนักร้องนักดนตรีอาชีพเหล่านี้เนี่ยเขาต้องออกไปทำงานข้างนอกต้องพบเจอผู้คนก็มีความเสี่ยงหมด
อืม คืออย่างอย่างตอนเนี้ย นักร้องนักดนตรีเนี่ยจริงๆอย่างเอ่องานอีเวนต์เนี่ยตอนนี้ก็คงไม่ไม่น่าจะมีเท่าไหร่ใช่ไหมฮะทีเนี้ยเรามีการช่วยเหลือยังไงบ้าง
เออ ใช่ใช่ ก็คือทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเราเนี่ยก็ได้มีการตั้งศูนย์ช่วยคนตาบอดในประเทศไทยสู้ภัยโควิดจริงๆตั้งมาตั้งแต่ตอนที่มีการระบาดระลอกแรกช่วงประมาณเดือนมีนาคม
ครับ
ปีหกสามนะครับจนถึงปัจจุบันนี้เราก็มีมีความช่วยเหลือใน สองสาม ส่วนด้วยกันนะครับอย่างส่วนแรกเนี่ยเราก็ช่วยให้คนตาบอดโดยเฉพาะที่ประกอบอาชีพอิสระเนี่ยที่เขาเข้าไม่ถึงนโยบายของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกันนะครับเราชนะเรารักกันอะไรต่างๆนะครับที่รัฐเขาเขามีงบประมาณมีอะไรออกมาช่วยเหลือคนกลุ่มนี้นะครับก็
อืมอืม
คนที่เข้าไม่ถึงอย่างเช่นสมัครไม่ได้มันต้องใช้การสมัครผ่านระบบโทรศัพท์อะไรต่างๆนะครับสมัครเองไม่ได้เราก็มีศูนย์ที่ให้โทรมาที่สมาคมก็ให้เขาสามารถสมัครเพื่อขอรับความช่วยเหลือจากสวัสดิการของรัฐได้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของถุงยางชีพนะครับซึ่งเราก็ให้ความช่วยเหลือมาตั้งแต่ตั้งแต่การระบาดระลอกแรกจนถึงระลอกที่สองนะครับก็คือเราส่งถุงยางชีพไปให้คนตาบอดที่เขาเดือดร้อนนะครับแล้วเขาก็โทรมาลงทะเบียนเนี่ยเราก็ส่งไปให้กับเขาประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่น ชุดนะครับในช่วงที่ผ่านมาและอีกความช่วยเหลือหนึ่งก็คือความช่วยเหลือที่เป็นลักษณะเป็นเงินนะครับเรามีความช่วยเหลือที่เราได้รับบริจาคจากพี่น้องประชาชนเนี่ยแหละนะครับเราก็ส่งไปช่วยร้านนวดของคนตาบอดซึ่งต้องปิดกิจการในช่วงโควิดเนี่ยพอเขาปิดกิจการเราก็ส่งเงินไปช่วยร้านละ หนึ่งถึงสองพัน บาทนะครับเพื่อให้เขาสามารถนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า
ครับ ต่อเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพื่อเพื่อให้ไปนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าอะไรต่างๆได้แล้วก็พอโควิดหายเขาจะได้กลับมาเปิดกิจการแล้วก็มีอาชีพในส่วนของคนตาบอดที่ค้าสลากหรือว่าเป็นนักร้องดนตรีเนี่ยไม่มีเงินเดือนเราก็ให้ความช่วยเหลือไปตอนนั้นรายละสี่ร้อยบาทนะครับให้ไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคเพิ่มเติมจากถุงยังชีพที่เราได้จัดส่งไปให้นะครับก็ช่วยไปได้ประมาณ สี่พัน คนตอนนั้นนะครับเนื่องจากเราได้รับเงินบริจาคจากพี่น้องประชาชนมามาเท่านั้นในช่วงนั้นนะครับเราเราก็พยายามที่จะกระจายเงินบริจาคต่างๆไปช่วยเหลือกันกันอย่างเต็มที่นะครับ
ครับ เอ่อผมก็จะถามเพิ่มเติมว่าแล้วอย่างนโยบายเนี่ยตั้งแต่โควิดมารอบแรกรอบหนึ่งรอบสองรอบสามเนี่ย
อืม ครับ
คือเรามีนโยบายในการช่วยเหลือยังไงบ้างครับมันแตกต่างกันยังไง
คือในช่วงระลอกแรกเนี่ยความช่วยเหลือที่นอกจากที่รัฐให้ความช่วยเหลือแล้วเราช่วยให้คนตาบอดเข้าถึงแล้วเนี่ยของเราจะเน้นเรื่องอุปกรณ์ในการป้องกันนะครับเพราะว่า ระลอกแรกถ้าเรายังจำได้เนี่ยหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์เนี่ยขาดแคลนมากเราก็ระดมเงินบริจาคระดมของบริจาคนะครับผู้บริจาคเขาก็จะมาบริจาคพวกหน้ากากอนามัยพวกเจลแอลกอฮอล์เราก็ส่งไปให้คนตาบอดเพื่อไม่ให้คนตาบอดเนี่ยติดเชื้อโควิดนะครับ พอมาระลอกที่สองเนี่ยสิ่งที่เราเน้นก็คือเรื่องของการบริจาคเป็นถุงยางชีพนะครับพวกข้าวสารอาหารแห้งนะครับแล้วก็รวมถึงเงินเพราะว่าระลอกสองเนี่ยเรื่องหน้ากากเรื่องเจลมันไม่ขาดแคลนแล้วล่ะแต่สิ่งที่คนตาบอดกระทบก็คือเขาไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกตินะครับเราก็เลยช่วยช่วยเยียวยาทางเศรษฐกิจพอมาระลอกที่สามเนี่ย สิ่งที่กระทบชัดๆเลยเนี่ยก็คือมีสองเรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องของทางเศรษฐกิจเหมือนเดิมเราก็พยายามระดมไม่ว่าจะเป็นถุงยางชีพหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเงินบริจาคเพื่อส่งไปช่วยคล้ายๆกับที่เราทำในระลอกที่สองแต่ว่าที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ เรื่องของบริการทางการแพทย์นะครับ เพราะว่าระลอกสามเนี่ยมันระบาดค่อนข้างหนัก จากที่ไม่เคยมีคนตาบอดเป็น จากที่คนใกล้ตัวเราไม่เป็น
อืม
ก็กลายเป็นว่าคนใกล้ตัวเราก็เป็น คนตาบอดก็เป็นกลุ่มเสี่ยง แล้วคนตาบอดก็ติดเชื้อด้วย เราก็เลยรณรงค์หนึ่งคือให้รัฐบาลจัดสรรวัคซีนให้กับคนตาบอดคนพิการโดยเร็ว สองก็คือเราก็มีส่วนร่วมรณรงค์กับทางสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยนะครับ ให้แล้วก็ร่วมกับทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ให้เรามีโรงพยาบาลสนามเฉพาะสำหรับคนพิการ ซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าน่าจะสำเร็จในเร็วๆนี้นะครับ เราอาจ
โรงพยาบาลสนามเฉพาะเนี่ยสำหรับผู้พิการกับของคนปกติเนี่ยในมุมมองของท่านนายกเนี่ยมันควรจะแตกต่างยังไงบ้างครับ
ก็หนึ่งคือบุคลากรอาจจะต้องรู้วิธีการในการดำเนินการช่วยเหลือคนพิการ สองคือ พวกสถานที่พวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ต้องเอื้อต่อการใช้ประโยชน์ของคนพิการ ไม่ว่าจะเป็นคนตาบอด คนหูหนวก หรือจะเป็นคนที่ใช้วีลแชร์นะครับ ก็น่าจะต้องน่าจะต้องเหมือนอำนวยความสะดวกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าตอนนี้เขากำลังมีการพูดคุยกับองค์การคนพิการแต่ละประเภทให้มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้ไปร่วมกับทางบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพื่อดูว่าที่ไหนน่าจะเหมาะสมที่จะเป็นโรงพยาบาลสนามเฉพาะสำหรับคนพิการเรานะครับ
อืมครับทีนี้ผมถามเพิ่มอีกนิดนึงฮะในเรื่องของงานที่ทำอยู่อย่างคนตาบอดที่เขามีร้านนวดเขาอาจจะต้องปิดร้านไป
ใช่
แต่สำหรับคนตาบอดที่เขาค้าสลากเนี่ยครับจริงๆเนี่ยมันจะมีโควต้าที่เขาจะต้องทำด้วยท
อืมอืมอืม
ีนี้ถ้าในช่วงนี้เขาหยุดค้าสลากไปเนี่ยเขาจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ไปด้วยหรือเปล่าครับ
คือส่วนใหญ่ถ้าเขาค้าสลากเนี่ยเขายังทำต่อนะครับสำหรับกลุ่มค้าสลากเพียงแต่ว่าเขาจะประสบปัญหายากขายยากนิดนึงเพราะว่า
อืม
คนไม่ค่อยออกจากบ้านใช่ไหมครับก็จะขายยากนิดนึงแต่ส่วนใหญ่จะทำต่อเพียงแต่เขาก็จะมีความเสี่ยงว่าโอกาสขายไม่หมดเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นหรือว่าโอกาสที่จะติดเชื้อก็เยอะขึ้นแต่เขายังจำเป็นที่จะต้องทำเพราะว่าไม่อย่างนั้นโควต้าก็ก็อาจจะมีปัญหาได้ครับ
อืม ครับแล้วอย่างนี้เรามีนโยบายส่งเสริมในการช่วยเหลืออาจจะส่งเสริมในด้านการค้าขายในรูปแบบอื่นเนี่ยที่ทำได้เนี่ยครับพอจะมีบ้างไหมครับตอนนี้
คือในระยะยาวเนี่ยเราก็จะพยายามมีการจัดอบรมให้คนตาบอดเราสามารถที่จะค้าขายสินค้าผ่านระบบหรือว่าช่องทางออนไลน์ได้มากขึ้นนะครับคือจริงๆตั้งใจที่จะทำโครงการแล้วก็จัดอบรมแล้วล่ะตั้งแต่ช่วงที่ระลอกที่สองมันเริ่มที่จะเบาบางลงแต่พอดีพอมีระลอกสามเกิดขึ้น
อืม
พวกการจัดอบรมเนี่ยมันก็เลยต้องหยุดชะงักไปนะครับเราจะอบรมออนไลน์มันก็ก็ยังลำบากอะเนาะอบรมให้คนตาบอดแบบสามารถที่จะใช้สื่อใช้ช่องทางออนไลน์ในการค้าขายสินค้าเนี่ยเราก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดมันคลี่คลายลงไปเนี่ยเราก็จะพยายามเพิ่มนะครับช่องทางที่ให้คนตาบอดได้ทำมาหากินได้
ครับ อะฮะๆ
ได้ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ
ครับแล้วในเรื่องของการเอ่อรักษาพยาบาล เขาเอ่อสามารถเข้าไปรักษาอะไรยังไงได้บ้างและมีสิทธิ์ในการรักษาหรือเปล่าครับ
ก็สิทธิ์ในการรักษาเนี่ยก็คงเหมือนกับคนทั่วไปก็คือสามารถที่จะรักษาฟรีได้นะครับแล้วก็เข้ารักษาตามโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามแต่ปัญหาก็อย่างที่ได้พูดคุยกันตั้งแต่ต้นนะครับว่าทางโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลสนามซึ่งตอนนี้คนไข้ทั่วๆไปก็เต็มอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็มีความลังเลหรือเขาก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถให้การรักษาคนพิการได้ซึ่งในอนาคตอันใกล้ก็เชื่อว่าถ้ามีโรงพยาบาลสนามเฉพาะสำหรับคนพิการเนี่ยปัญหานี้ก็น่าจะสามารถขจัดออกไปได้ครับ
อืมครับผมแล้วตอนนี้ครับเอ่อทางศูนย์ช่วยคนตาบอดแห่งเอ่อในประเทศไทยเนี่ยครับมีการร่วมมือยังไงบ้างฮะระหว่างองค์กรไหนบ้างหรือเปล่าครับ
ครับ ครับเราก็มีการร่วมมือกับทั้งทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับซึ่งก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ระดมของบริจาคนะครับและถ้าทางกรมทางทีมเรามีเราของทางกรมเนี่ยเขามีของบริจาคมีอะไรเขาก็ส่งให้เราช่วยกระจายต่อด้วยนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีมูลนิธิพัฒนาคนพิการไทยนะครับของท่านกัญจนาศิลปอาชาท่านก็ได้มอบเงินช่วยบริจาคให้กับทั้งทางสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามส่งไปเพื่อขอรับบริจาคจากทางบริษัทห้างร้านรวมถึงประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งถ้าประสงค์ที่จะบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือไม่ว่าจะเป็นเงินให้กับเราเนี่ยท่านก็สามารถที่จะมาบริจาคให้กับเราได้นะครับอย่างที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยในซอยบุญอยู่ถนนดินแดงนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับโดยถ้าท่าน search ใน Google Map ท่านก็จะเจอเลยนะครับ search สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยหรือว่าถ้าท่านประสงค์ที่จะบริจาคเป็นเงินนะครับท่านก็สามารถที่จะบริจาคมาได้ที่บัญชีกองทุน ช่วยคนตาบอดในประเทศไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับมูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับเป็นบัญชีของธนาคารกรุงเทพสาขาถนนดินแดงเลขที่บัญชี หนึ่ง สอง แปด สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับก็อันนี้ก็ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ท่านสามารถที่จะร่วมกันช่วยคนตาบอดที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนได้นะครับแล้วก็ถ้าท่านบริจาคเป็นเงินเนี่ยท่านก็สามารถที่จะขอรับใบเสร็จเพื่อนำไปลดหย่อนภาษีได้ครับ
ครับก็คือสำหรับคนที่เอ่ออยากจะเข้ามาบริจาคเป็นสิ่งของก็สามารถเข้ามาที่นี่ได้เลยกด
ครับ
Google Maps เข้ามานะฮะ
ครับใช่ใช่
สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย
ครับ
เอ่อแล้วเปิดทุกวันหรือเปล่าครับมีเจ้าหน้าที่คอยรับของทุกวันไหม
ก็ตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยเราเปิดจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยช่วงนี้ยังยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าถ้ามาบริจาคในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยท่านก็สามารถที่จะ
อืม ครับ
อาจจะมีเจ้าหน้าที่บางส่วนเข้ามาทำงานแล้วก็สามารถที่จะฝากของเอาไว้ได้ครับ
และตอนนี้แผนการดำเนินงานในอนาคตที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องคนตาบอดตอนนี้ครับมีอะไรบ้างฮะ
ก็มีแผนอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าเรากำลังรณรงค์เพื่อขอรับบริจาคเงินนะครับเพื่อส่งให้ต่อให้กับคนตาบอด
อืม
ทั้ง ห้าพัน คนนะครับคนละ สี่ร้อย บาท อันนี้ก็เป็นแผนเรื่องหนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งณขณะนี้หลังจากที่เราสามารถรวบรวมรายชื่อของคนตาบอดที่สมัครใจขอรับวัคซีนได้นะครับเราก็จะส่งรายชื่อตรงนี้เนี่ยไปให้ทางสบคเพื่อให้ทางสบคเนี่ยได้พิจารณาจัดสรรวัคซีนให้กับคนตาบอดโดยเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นแผนที่ที่เราคิดว่าเรากำลังดำเนินการอยู่นะครับในส่วนของคนตาบอดที่ต้องการที่จะได้รับข้อมูลนะครับไม่ว่าตัวเองจะตกเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าตัวเองต้องการที่จะเข้าถึงบรรดานโยบายของภาครัฐที่เขาออกมาเนี่ยเราก็ให้เขาสามารถที่จะติดต่อมาที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยเพื่อทั้งสอบถามข้อมูลแล้วก็ให้ทางเจ้าหน้าที่สมาคมเนี่ยช่วยในเรื่องของการลงทะเบียนต่างๆให้ได้นะครับ
อืมครับผมตอนนี้ครับสิ่งที่ท่านนายกเนี่ยเป็นกังวลหรืออาจจะเป็นห่วงมากที่สุดสำหรับคนตาบอดณตอนนี้ฮะมีอะไรบ้างครับ
จริงๆมีมีสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องเรื่องโอกาสที่เราจะติดเชื้อนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องสภาพเศรษฐกิจแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสภาพจิตใจนะครับซึ่งทั้งสามเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนผูกโยงกันไปอะเนาะอย่างที่เราได้คุยกันว่าคนตาบอดเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสติดเชื้อนะครับแล้วก็อาชีพของคนตาบอดเนี่ยก็ทำยากขึ้นมันก็จะอาจจะกระทบถึงสภาพจิตใจของคนตาบอดเราอะนะครับที่ เหมือนกับว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า เรา ต้องเผชิญกับความยากลำบากแล้วก็บางครั้งเรารู้สึกว่าการที่จะหาทางออกนะครับไปจากความยากลำบากเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรายังมองไม่เห็นนะครับอนาคตในอนาคตอันใกล้นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนตาบอดทั่วประเทศนะครับว่า อย่างไรก็ตามเนี่ย ทั้งรัฐบาลนะครับทั้งทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยแล้วก็เพื่อนๆทั้งคนในสังคมแล้วก็คนตาบอดเราเองเนี่ยก็ก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับและถ้ามีความช่วยเหลืออะไรที่เราสามารถที่จะส่งตรงต่อให้กับพี่น้องประชาชนคนตาบอดทั่วประเทศได้เนี่ยเราก็ยินดีที่จะทำอย่างเต็มที่สำหรับ หน่วยงานภาครัฐอะไรต่างๆนะครับนอกจากความช่วยเหลือที่เป็นเงินหรือความช่วยเหลือที่เป็นสิ่งของอุปโภคบริโภคหรือความช่วยเหลือที่เป็นสวัสดิการต่างๆเนี่ยก็ก็อยากจะฝากเรื่อง เรื่องความช่วยเหลือที่ที่เป็นลักษณะของการ เอ่อทำให้สภาพจิตใจทั้งของคนตาบอดแล้วก็คนในสังคมเนี่ยเราเราดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราท้อแท้เราเรากำลังสิ้นหวังก็ถ้ามันมีศูนย์หรือมีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องสภาพจิตใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับสำหรับคนตาบอด
ครับ ครับ แล้วนอกเหนือจาก
แล้วก็คนไทยทุกคน
เอ่อ นอกเหนือจากในเรื่องของการ เอ่อ ฟื้นฟูสภาพจิตใจที่อยากให้ทางรัฐช่วยเหลือ ยังมีเรื่องอื่น
เออ
ๆ อีกไหมครับที่อยากให้ทางรัฐเขาเข้ามาช่วยเหลือครับ
ผมคิดว่าทั้งสมาคมแล้วก็ทั้งรัฐบาลนะครับก็อาจจะต้องคิดถึงวิถีชีวิตใหม่ที่เรา <laughs> มักจะพูดถึงกันว่า New Normal ปกติใหม่อะไรต่างๆนะครับเราก็พูดกันอยู่ตลอดว่าเทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับในอนาคตทั้งกับคนไทยทุกคนรวมถึงคนพิการด้วยนะครับก็อยากจะให้คนพิการเนี่ยโดยเฉพาะคนตาบอดเนี่ยไม่ไม่ตกขบวนกับตัว
อืม
New Normal ตรงนี้นะครับคือพอพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีอยู่สามส่วนใช่ไหมอย่างส่วนแรกก็คือ จะต้องเข้าถึงคือสามารถซื้อหาเทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นได้อย่างถ้าบอกว่าสมาร์ทโฟนจะมีบทบาทเยอะนะครับก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วคนตาบอดทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีรายได้มีกำลังพอไหมที่จะสามารถที่จะมีหรือซื้อหาตัวสมาร์ทโฟนได้ส่วนที่สองนะครับนอกจากซื้อหามาได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้เป็นใช่ไหมครับก็จะต้องมีการอบรมต่างๆนะครับหรือว่ามีงบประมาณที่จะกระจายลงมาเพื่อให้คนไทยนะครับรวมถึงคนตาบอดเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวสมาร์ทโฟนที่เราซื้อหามาได้แล้วเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ได้เป็นประโยชน์สูงสุดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าถึงนะครับซึ่งเราก็เน้นมากๆเลยเพราะว่า
ครับ
ถ้าเป็นคนตาบอดเนี่ยเมื่อเราใช้ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนเราจำเป็นจะต้องใช้โปรแกรมหรือว่า ฟังก์ชันบางอย่างที่ช่วยในการอ่านหน้าจอนะครับตัวสมาร์ทโฟนหรือตัวคอมพิวเตอร์เหล่านั้น
ก็คือโปรแกรมเฉพาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่โปรแกรมอ่านหน้าจอเนี่ยแต่ทีเนี้ยถ้าผู้ที่พัฒนาเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเขาไม่ได้คำนึงถึงการทำงานของโปรแกรมอ่านหน้าจอตรงนั้นเนี่ยร่วมกับเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยคนตาบอดต่อให้มีสมาร์ทโฟนต่อให้ใช้เป็นก็จะเข้าไม่ถึงตัวเว็บไซต์และแอปพลิเคชันตรงนั้นก็ถ้าถ้าคนตาบอดสามารถที่จะ
อืม
ซื้อหาได้ใช้เป็นแล้วก็เรื่องการเข้าถึงเนี่ยผู้พัฒนาก็มีการคำนึงถึงนะครับการพัฒนาเว็บไซต์แอปพลิเคชันที่คนตาบอดหรือว่าคนพิการสามารถใช้งานได้เนี่ยผมคิดว่าคนตาบอดก็จะมีโอกาสในการที่จะปรับตัวเข้ากับวิถีชีวิตแบบ
ครับ
New Normal หรือว่าแบบปกติใหม่ที่เทคโนโลยีมันจะมีบทบาทมากขึ้นนะเนาะเดี๋ยวนี้เวลาผมประชุมอะไรต่างๆมันก็ประชุมออนไลน์นะครับสั่งซื้อสินค้าก็ออนไลน์โอนเงินก็ออนไลน์อะไรต่างๆนะครับก็ก็คิดว่าก็อยากให้คนตาบอดแล้วก็คนพิการเนี่ยสามารถที่จะเดินเข้าสู่ยุคไม่ว่าจะเป็น
อืม ครับ
สี่จี ห้าจี อะไรต่างๆได้พร้อมๆกับคนทั่วๆไปในสังคมนะครับ
อืม ครับผม ยังไงก็ฝากคนที่ออกแบบแอปพลิเคชัน แล้วก็เว็บไซต์ เอ่อ พวกนี้ไปด้วยเนาะ
ครับใช่ใช่
เราทุกคนจะได้เข้าถึงนะครับ
ครับ
ทีนี้ครับในเรื่องของการ เอ่อ ปฏิบัติตัวหรือการใช้ชีวิตประจำวัน ตอนนี้ท่านนายกมีคำแนะนำอะไรสำหรับพี่น้องคนตาบอดบ้างไหมครับ?
อืม ก็เราก็จำเป็นที่จะต้องทำตามคำแนะนำของทางกระทรวงสาธารณสุขเขาอะนะครับ ก็คือถ้าเป็นไปได้เราก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีคนมากนะครับ แล้วก็พยายามใช้หน้ากากอนามัยตลอดเวลาบางครั้งบางทีเราก็อาจจะการ์ดตกไปบ้างอะเนาะเห็นเป็นคนรู้จักกันหรืออะไรต่างๆก็ก็อยากจะให้เราคงเอาไว้นะครับ แล้วก็พยายามใช้เจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือบ่อยๆ ถ้าท่านยังจำเป็นที่จะต้องประกอบอาชีพ อย่างเช่นผู้ที่ค้าสลากเนี่ยก็อาจจะต้องหาวิธีการที่ทำให้เรามีความเสี่ยงน้อยที่สุด อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะมาหยิบสลากจากเราอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ
ครับ
เราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่หยิบสลากแล้วก็ส่งให้ลูกค้าแล้วก็พยายามลดหรือว่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสให้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ และถ้าท่านมีข้อสงสัยนะครับคำถามปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตก็ตาม เกี่ยวกับการที่เราจะเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ไม่ว่าเราจะตกเป็นกลุ่มเสี่ยง หรือว่าเราได้รับเชื้อก็ตามนะครับ ก็หรือต้องการความช่วยเหลืออะไรก็สามารถที่จะติดต่อมาที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า นะครับ เราก็มีทีมงานที่คอยที่จะช่วยรับปัญหาของท่าน แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาของท่านครับ
ครับผมฮะคุณผู้ชมครับก็วันนี้นะฮะรายการของเราก็หมดเวลาเอ่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อฝากไปด้วยนะครับสำหรับคนตาบอดแล้วก็ไม่เฉพาะคนตาบอดแหละทุกคนเนี่ยในช่วงนี้ก็การจะตกนะครับในเรื่องของโควิดเพราะเรายังไม่รู้ว่ามันจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนนะฮะฉะนั้นตอนนี้ก็อยากให้ระมัดระวังตัวนะครับหน้ากากอนามัยเจลล้างมือนะครับเป็นไปได้ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นให้ออกจากบ้านนะฮะก็ช่วงนี้ก็งดงดไปก่อนนะฮะผมก็อยู่บ้านมาตอนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบสองเดือนแล้วเหมือนกัน
ครับ อืม เออครับ
ร้านตัดผมผมยังไม่กล้าเข้าเลยฮะตอนนี้ยังไงก็
อืมอืมผมก็ไม่ได้เข้า
การ์ดอย่าตกนะครับป้องกันตัวเองไว้แล้วก็สัปดาห์หน้านะฮะรายการของเรามีอะไรน่าสนใจก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมแล้วก็ท่านนายกนะครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ